ผลการขับเคลื่อนงานตามนโยบายหลัก เก้า ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบแปด โครงการได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เบิกจ่ายประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านเก้าแสนบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดดังนี้ นโยบายที่ หนึ่ง การสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ มีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นหน่วยงานหลัก หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานเครือข่ายมีผลงานให้บริการเกษตรกร ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด เรื่อง นโยบายที่ สอง เร่งรัดการจัดทำที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนมีผลการดำเนินงานรับคำร้องขอออกโฉนดแล้ว เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แปลงเกษตรกรได้รับโฉนดแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยสอง แปลง นโยบายที่ สาม การบริหารจัดการน้ำมีโครงการชลประทานอุทัยธานี และสถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีเป็นหน่วยงานขับเคลื่อน ผลการดำเนินงานมีการก่อสร้างแหล่งน้ำและปรับปรุงระบบแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรจำนวน สาม แห่งพื้นที่เกษตรได้รับประโยชน์จำนวน สามพัน ไร่ นโยบายที่ สี่ ยกระดับสินค้าเกษตร และบริการมูลค่าสูง มีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานประมงจังหวัดสถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทและศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติกาญจนบุรีเป็นหน่วยงานขับเคลื่อน โดยมีการส่งเสริมสินค้าเกษตรที่สำคัญ ดังนี้ ถั่วเหลืองฝักสด การส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรง การส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร นโยบายที่ ห้า ยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง มีสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานประมงจังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทและศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติกาญจนบุรี เป็นหน่วยงานขับเคลื่อน นโยบายที่ หก จัดการทรัพยากรทางการเกษตร มีศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุทัยธานี สำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นหน่วยงานขับเคลื่อน ผลการดำเนินงานทำให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการลดการเผาในพื้นที่การเกษตรจำนวน สองร้อยยี่สิบ ไร่ นโยบายที่ เจ็ด รับมือกับภัยธรรมชาติ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีได้จัดทำเล่มแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการเกษตร ในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการชลประทานอุทัยธานีและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับสะเลาได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารป้องกันตลิ่งจำนวนหนึ่งแห่งและปรับปรุงรักษาระบบชลประทานจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่งรวมเป็น สี่สิบสอง แห่งพื้นที่ได้รับการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยจำนวน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไร่ นโยบายที่ แปด สานต่อการทำสินค้าเกษตรเถื่อน มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรวจสอบห้องเย็นและสถานที่จำหน่ายอาหาร Food Service จำนวน สิบหก แห่งไม่พบสินค้าผิดกฎหมาย นโยบายที่ เก้า อำนวยความสะดวกด้านการเกษตร มีสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบสอง ดำเนินการประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เกษตรกร โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายพื้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดสองห้า ไร่ และได้รับสินไหมทดแทน สิบสอง รายพื้นที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ไร่